อ่าอันนี้ก็ โควิดว่างๆนะครับ ก็มาทำกาวบ้าน คราวนี้ทำยังไงให้มันได้มาตรฐานนะครับ อันดับแรกเราต้องมีจุด reference ตรงนี้หนึ่งจุดก่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยห่างไปอีกประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร ก็ต่อลงไป นะครับ อ๋อ อันนี้ก็
เอาขาฟังเดี๋ยวมันก็ลืม
ไม่ลืม ทำทำกับพ่อนะ อ่ะ เรามาดูกันครับว่ามันใช้ยังไง อันดับแรกฮะ เราก็ต้องเช็คโวลต์ก่อนนะครับ ตัวนี้เรียกว่า Earth Volt อ่ะ ถ้า Earth Volt เนี่ยมันเกิน สิบ เนี่ยก็คือวัดไม่ได้นะครับ อ่า คราวนี้พอหลังจากที่ Earth Volt เนี่ยมันได้ศูนย์แล้ว เราก็ ปรับไปที่ ยี่สิบ โอห์ม อ่า เราก็เทสกันเลย ก็มาตรฐานการไฟฟ้าไม่เกิน ห้า โอห์มนะครับ บ้านผมได้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ คราวนี้ถ้าเกิน ห้า โอห์มทำไงครับ ก็คือตอกเพิ่มนะครับ ตอกเพิ่ม แล้วก็ขนานกัน บางทีเนี่ยที่มันไม่ถึงก็เพราะว่า กาวหลอดเนี่ยมันยาวไม่พอนะครับ เพราะว่าโครงการบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะให้มาอันเล็กๆ ก็คือไม่ผ่านมาตรฐาน อย่างน้อยก็คือ สองจุดสี่ เมตร ถึง สาม เมตรขึ้นไป นะครับ กดค้างไว้ นะครับ เมื่อกี้ตอนแรกผมได้ประมาณเกือบ หนึ่งจุดเจ็ด เมื่อกี้ผมตอกลงไปอีก มันก็ลดลงไปอีก ครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้